สวัสดีครับ สวัสดีครับนิวยอร์กบอกต่อวันนี้นะครับ เราจะมา unboxing new item นะฮะ ซึ่งใครเป็นสาวก Blackpink นะฮะ ใครเป็นสาวก Lisa หรือใครเป็นสาวก Celine จะต้องเห็นน้องใส่มาแล้วนะครับ วันนี้พัด ไปตำมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ที่ช็อป Celine ที่ Madison Avenue เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ของมาถึงบ้านแล้ว อย่ารอช้าเลยนะฮะ มาดูกันนะครับ ก็ ใบเสร็จนะฮะ นี่ของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ มีใบเสร็จเรียบร้อยอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวจะบอกราคาทีหลังนะว่าเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เรามาดูสินค้ากันก่อนนะ อ่ะ เก็บ น้องจะมาในกล่องนี้เลยนะครับ กล่องสีขาวสวยงามนะฮะ โดย Celine นั่นเองนะครับ ที่เห็นเป็นดำๆนี้ไม่อะไรนะ เป็นรอยเปื้อนตอนที่พัดถือมาในกล่องนั่นเอง มาถึงในถุงเนาะ มาเปิดกันเลย นะครับ อ่ะ อุ๊บร่วง อ่ะ เปิดกล่องมาแล้วสิ่งที่เราเจอก็คือ กระดาษสีดำนั่นเองนะฮะ SA ก็ห่อให้สวยงาม มีถุงอยู่2ถุงนะครับ อันนี้คือ1อัน นะ มี2ข้างนั่นเองนะครับ 2อัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับว่า น้องหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนเลยนะครับ ก็ มาแกะถุงแรกกัน นั่นเองนะฮะ สีขาวนะฮะ รุ่นนี้เป็น Block Sneaker ซึ่ง ถ้าให้ตีความก็น่าจะเป็นส้นตึกนั่นเองนะครับ ความเป็น Block Sneaker ก็จะมีความหนาของส้นค่อนข้างสูงเหมาะสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่จริงๆแล้วมันอยู่ในคอลเลกชันของผู้หญิงนะของ Celine แต่นี่ก็ไปตำมาเพราะว่ามันยูนิเซ็กเนาะ ก็ส้นหนา นะครับ มีโลโก้ Celine มีคำว่า Celine อยู่ตรงนี้อยู่ตรงลิ้นนะฮะ และก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะ ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆความหนาของส้นก็ประมาณ เกือบ2นิ้วได้นะครับ เรียบๆจริงๆคือสีขาวออปติกเรียบๆเลยนะฮะ หนังดีครับ หนังดีแน่นอนนะฮะ มีรูระบายอากาศตรงนี้นะ อ่ะ ข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีพื้นนะฮะ พื้นรองเท้าที่เขียนคำว่า Celine ข้างในด้วย ตรงนี้ไม่ใช่สีขาวนะครับ เป็นเหมือนสีฟ้าสีม่วง นิดๆนะ ส่องดูข้างในนะ ถ้าดูในนี้อาจจะเป็น ไม่ชัดมากนะฮะ แต่มีคำว่า Celine อยู่เนาะ แล้วก็ด้านล่างของรองเท้าก็จะเขียนคำว่า Celine ไว้ด้วยนะครับ ประทับตาทุกที่ที่เราเหยียบไปก็จะมีคำว่า Celine นะฮะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งแกะให้ครบ2ข้างนะ เหมือนกันเหมือนเดิมก็คือ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ Block Sneaker Celine รุ่นนี้นะครับ จะมีความ oversize ถ้าใครซื้อ แล้วเขาเรียกอะไร let's say ว่าไม่ได้ไปลองที่ช็อปแต่แนะนำให้ไปลองนะ ตัวพัดเองเนี่ย ปกติใส่คนเป็นใส่รองเท้าเบอร์ 40 นะ ก็คือเบอร์ 7 ไซส์ US แต่รองเท้ารุ่นนี้ Block Sneaker พัดใส่ได้ในเบอร์ 39 นะ ในเบอร์ 39 ยังพอดีนะ ไม่ใช่พอดีแน่นเปี้ยพอดีแล้วยังเหลือ gap ให้ขยับนิดนึง ถ้าไม่พอดีมากเราก็ adjust ตรงสายตรงนี้ได้ไม่มีปัญหานะ แต่แนะนำว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น oversize นะครับ เป็นรุ่น oversize ราคาเท่าไหร่ หน้าร้านที่ Celine Madison Avenue นะฮะ ที่ Fifth Avenue นั่นเอง Madison Avenue อ่ะ อยู่ที่ราคา 890 ดอลลาร์นะครับ 890 ดอลลาร์ เราได้มา 2 ข้างเลยครับ 890 ดอลลาร์นะ ได้มา 2 ข้าง ซื้อหน้าร้านจะจ่ายบวก tax อีก 8.876% นะครับ ก็จะราวๆ 1,000 บาทนั่นเอง 1,000 เหรียญไม่ใช่ 1,000 บาท ประมาณ 1,000 เหรียญตีก็ประมาณ 30,500 บาท 35,000 บาท พูดผิด โอ้ พูดผิดเยอะจัง อือฮึ แต่พัดให้เขาส่งมาที่บ้านที่นิวเจอร์ซีย์ก็จ่ายแค่ 890 ดอลลาร์ครับ ก็ราวๆ 30,000 เนาะ ความพิเศษอันนี้คือใส่แล้วสูง เพราะเราเป็นผู้ชายตัวเล็กไม่สูงมาก ฉะนั้นเนี่ย รองเท้าสามารถช่วยเราได้นะฮะ ส้นของรองเท้าสามารถช่วยเราได้นะ หนุ่มๆสาวๆที่ตัวไม่ใหญ่มากไม่สูงมาก แนะนำเลยครับรุ่นนี้ Block Sneaker ของ Celine นะครับ ก็ หาซื้อกันได้ตามช็อป Celine ในประเทศไทยนะฮะ อาจจะมีนะครับ และก็ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับว่า พัดเชื่อแน่นอนว่าทุกอย่างที่น้อง Lisa Blackpink ใส่ มันจะหมดไปในพริบตา ฉะนั้นไปตำกันมาซะนะ ใครที่อยู่ใกล้ ใครชอบ ใครเป็นสาวก Celine ไปตำกันมาได้เลยนะ summer นี้เราจะ summer นี้เราจะ summer นี้ว่ะ summer นี้เราจะเดินกัน cool ๆในรองเท้า Block Sneaker by Celine ครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ